สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน142ตอน1ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย เหยียนเส้าเจ๋อเริ่มจริงจังเป็นครั้งแรก เขารู้สึกได้ว่าฮัวหยูห่าวกำลังตั้งสมาธิอย่างเต็มที่ภายใต้สถานการณ์ปกติเขาอาจไม่กลัวฮัวหยูห่าวซึ่งยังเป็นเด็กในสายตาของเขาแต่ความรู้สึกอันตรายก่อนหน้านี้กลับหายไปและกลายเป็นสิ่งรบกวนทำให้เขาต้องระวังตัวขึ้นเพราะสิ่งที่ไม่รู้จักนั้นน่ากลัวที่สุดเปลวไฟนกฟีนิกซ์ลุกโชติช่วงประตูออกมาจากหยานเชาจือสิ่งที่เขาต้องการทำดูง่ายมากในชั้นเรียนของเชคอะคาเดมี่ที่เกี่ยวกับการต่อสู้ของผู้เชี่ยวชาญวิญญาณมีบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับข้อได้เปรียบสิ่งแรกที่ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณต้องทำเมื่อต่อสู้คือปลดปล่อยจุดแข็งและข้อได้เปรียบของตนเพื่อปราบปรามคู่ต่อสู้ให้ได้มากที่สุดแล้วอะไรคือข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหยานเชาจือเมื่อเทียบกับฮัวยูฮาวและถังอูถงคือพลังวิญญาณของเขามีช่องว่างระดับพลังวิญญาณที่พวกเขาไม่สามารถก้าวผ่านได้แม้เขาจะรู้ว่าท่าของตนเสียเปรียบแต่ก็ยังเลือกใช้ความแข็งแกร่งที่ล้นหลามโดยไม่ลังเลในฐานะผู้อยู่เหนือธรรมชาติระดับ 97 เขาอาศัยพลังวิญญาณที่มหาศาลเพื่อขยายเปลวไฟฟีนิกซ์ธาตุแสงออกมาในทันทีสนามประลองมีขนาดใหญ่และในฐานะผู้หลุดพ้นโตหลัวเขาสามารถปลดปล่อยเปลวไฟฟีนิกซ์ให้ปกคลุมได้ทั้งหมดหากเป็นเช่นนั้นฮั่วอวีเฮ่าจะไม่สามารถรักษาขอบเขตพลังของตนได้อีกต่อไปและจะถูกบังคับให้เผยตัวยิ่งไปกว่านั้นหยานเฉาเจอก็เตรียมจะเปิดการโจมตีใส่เขาอย่างเต็มกำลังจากทุกทิศทางแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนตกตะลึงขณะที่เปลวไฟฟีนิกซ์กำลังแผ่ขยายออกไปเขากลับพบว่าเกล็ดหิมะที่ล่องลอยในอากาศไม่ได้ละลายหายไปทันทีที่สัมผัสมันกลับละลายช้าๆพร้อมแผ่พลังเย็นเยือกที่รุนแรงออกมาทำให้เขาต้องเร่งใช้พลังงานมากกว่าที่คำนวณไว้เพียงเพื่อคงเปลวไฟฟีนิกซ์ให้ดำรงอยู่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แม้เขาจะโคจรพลังวิญญาณมากกว่า 60% แล้วแต่เปลวไฟฟีนิกซ์กลับขยายออกไปได้เพียง 5 เมตรเท่านั้นยิ่งเปลวไฟขยายออกมากเท่าไรเกล็ดหิมะจากทักษะระบำหิมะน้ำแข็งขั้นสุดยอดของฮั่วอวีเฮ่าก็ยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นความเย็นเยือกที่ปลดปล่อยออกมาเข้าปราบปรามเปลวไฟของเขาอย่างรุนแรงหยานเฉาเจอถึงกับตกใจเขาเพิ่งตระหนักได้ว่าตัวเองกำลังถูกกดทับอย่างสิ้นเชิงฮั่วอวีเฮ่าใช้คุณภาพของพลังวิญญาณเหนือกว่ามาตรฐานธรรมดาเพื่อบดขยี้ความได้เปรียบด้านการฝึกฝนของเขาโดยตรงนี่มันเป็นไปได้อย่างไรการหลอมรวมวิญญาณยุทธควรทำให้พวกเขาแข็งแกร่งเทียบเท่าผู้ครองพลังตัวหลัวที่เพิ่งก้าวขึ้นมาใหม่แต่พลังน้ำแข็งสูงสุดของอีกฝ่ายกลับแข็งแกร่งเหนือความเข้าใจของเขาไปไกลเกินคาดทั้งอูถงไม่เคยมีความสามารถเกี่ยวกับน้ำแข็งเลยสักนิดดังนั้นถ้าหยานเฉาเจอมองเห็นสภาพปัจจุบันของฮั่ววีเฮ่าเขาจะเข้าใจทันทีว่าทำไมตัวเองถึงเสียเปรียบเพราะบนไหล่ของฮั่ววีเฮ่ามีหญ้าน้ำแข็งตัวเล็กที่กำลังไหวเบาๆและด้านหลังของเขาก็มีเงาของวิญญาณทั้ง5ลอยอยู่ซึ่งวิญญาณทั้ง5นี้คือกำลังหลักที่คอยเสริมพลังให้เขาในบรรดาวิญญาณทั้ง5ของฮั่ววีเฮ่าหนอนน้ำแข็งฝันพามีทั้งพลังน้ำแข็งและพลังวิญญาณส่วนวิญญาณอีก4ตนนั้นล้วนแต่เป็นเจ้าของพลัง Ultimate Ice ทั้งสิ้นและเมื่อเขาได้หลอมรวมกับราชาหมีน้ำแข็งเขาไม่ได้เพียงแค่รับแหวนวิญญาณเพิ่มมาเท่านั้นแต่ยังทำให้คุณภาพของ Ultimate Ice ที่เขาครอบครองพัฒนาไปอีกขั้นจักรพรรดินีหิมะเคยกล่าวไว้ว่าอุณหภูมิต่ำสุดที่ฮั่วอวีเฮ่าสามารถทำได้ด้วย Ultimate Ice นั้นต่ำกว่า 0 ถึง 220 องศาและระดับนี้ก็เทียบเท่ากับสิ่งที่จักรพรรดินีน้ำแข็งทำได้เมื่อเธอปลดปล่อยพลังเต็มกำลังซึ่งจักรพรรดินีน้ำแข็งนั้นเป็น1ใน10อสูรป่าเถื่อนและอยู่ในอันดับที่ 7 แม้พลังของเธอจะยังไม่ถึงขั้น Ultimate โตหลัวแต่ก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากนักเลยเมื่อวิญญาณทั้ง5ปรากฏขึ้นพร้อมกันแม้พวกมันจะไม่สามารถเพิ่มพลังวิญญาณโดยตรงแต่พวกมันสามารถขยายพลังธาตุน้ำแข็งของฮั่วอวีเฮ่าให้ถึงขีดสุดยิ่งไปกว่านั้นทักษะพายุหิมะซึ่งเป็น skill ที่ราชาหมีน้ำแข็งมอบให้เป็นแหวนวิญญาณวงที่ 8 ของเขาก็ไม่ได้เป็นเพียงทักษะวิญญาณธรรมดาเพราะเมื่อมันถูกประสานเข้ากับระบำหิมะ Ultimate Ice ของฮั่วอวีเฮ่ามันได้กลายเป็นทักษะวิญญาณแบบบูรณาการที่ทรงพลังมหาศาล สามารถขยายกำลังโดยตรงผ่านวิญญาณทั้งหมดของเขาและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพลังนี้ถึงสามารถปราบปรามแม้กระทั่งฟีนิกซ์ส่องแสงอันดับ 97 ของหยานเฉาเจอได้รอยยิ้มบางเบาผุดขึ้นบนใบหน้าของหยานเฉาเจอเขารับรู้ได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่พุ่งออกมาจากร่างตรงหน้าเขาพยักหน้าเบาๆพร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียงแฝงความยินดีว่าดีๆมากสำหรับเขาแล้วยิ่งฮั่ววีเฮ่าแข็งแกร่งมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกพอใจมากขึ้นเท่านั้นเพราะจุดประสงค์ของการประลองครั้งนี้ก็คือเพื่อพิสูจน์ว่าพลังของฮั่ววีเฮ่านั้นแท้จริงแล้วแข็งแกร่งเพียงใดหลังจากพูดจบแววตาของหยานเฉาเจอก็พลันเปลี่ยนเป็นจริงจังเขายกมือข้างหนึ่งวางซ้อนเหนืออีกข้างก่อนที่เพียงเสี้ยววินาทีถัดมาร่างกายทั้งหมดของเขาจะเป็นประกายกลายเป็นสีทองสว่างไสวคล้ายกับตอนที่เขาเคยใช้ป้องกันตัวเองจากคลื่นสั่นสะเทือนวิญญาณของฮั่ววีเฮ่าแต่ครั้งนี้มีสิ่งที่ต่างออกไปแสงทองอ่อนๆแผ่ซ่านออกมาจากจุดตันเถียนและปรากฏร่างนกฟีนิกซ์สีเหลืองทองตัวเล็กที่ราวกับกำลังเล่นสนุกอยู่เบื้องหน้าทันทีที่นกฟีนิกซ์ทองคำนั้นปรากฏตัวเปลวไฟฟีนิกซ์ที่เคยถูกกดทับไว้กลับกลายสภาพเป็นเปลวเพลิงเหลวที่ลุกโชติช่วงขึ้นอีกครั้งพลังที่แผ่ออกมานั้นรุนแรงเหนือกว่าครั้งไหนๆเกล็ดหิมะสีทองที่ลอยตัดกับเปลวไฟเหลวทันทีที่สัมผัสก็ระเหยกลายเป็นไอความร้อนระดับสูงสุดที่เกิดขึ้นจากเปลวไฟทองนี้ได้ทำลายความเย็นเยือกของ Ultimate Ice ไปในพริบตา ส่งผลให้ระบำหิมะแห่ง Ultimate Ice ของฮั่ววีเฮ่าถูกกดทับและแทบจะไม่สามารถคงอยู่ได้อีกแรงปะทะอันหยาบคายและหนักหน่วงทำให้ฮั่ววีเฮ่าไม่อาจฝืนต่อไปได้ เขาถูกบังคับให้ต้องถอนพลังขอบเขตของตนในทันทีเพราะเขารับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าหากยังฝืนใช้ระบำหิมะขั้นสูงสุดต่อไปพลังวิญญาณของเขาจะถูกสูบจนหมดสิ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีที่สำคัญเขายังใช้พลังร่วมกับถังอู่ถงซึ่งไม่ใช่ของเขาคนเดียวด้วยหยานเฉาเจอปรากฏตัวอีกครั้งในสายตาของทุกคนเขาจ้องมองไปที่ฮั่ววีเฮ่าพลางพยักหน้าเบาๆพร้อมเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าน้องชายคุณภาพของ Ultimate Ice ของคุณช่างน่าประทับใจนักคุณรู้สึกอย่างไรบ้างเสียงของหยานเฉาเจอดังขึ้นพร้อมรอยยิ้มบางที่แต้มบนใบหน้าฮั่ววีเฮ่าชะงักไปเพียงครู่สีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับทันทีว่าท่านใช้ทักษะวิญญาณที่ประดิษฐ์ขึ้นเองเพื่อเสริมพลังวิญญาณและทักษะดั้งเดิมของท่านงั้นหรือหยานเฉาจะยกยิ้มจางๆอีกครั้งถูกต้องแล้วนี่คือเทคนิคที่ข้าสร้างขึ้นด้วยตนเองเมื่อหลายปีก่อนมันคือเหตุผลที่ทำให้ข้าสามารถก้าวขึ้นมาเป็นคณบดีของแผนกวิญญาณยุทธได้เจ้าต้องเข้าใจเอาไว้ให้ลึกซึ้งแม้ว่าโลกปัจจุบันนี้เครื่องมือวิญญาณจะถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วแต่ในร่างกายของผู้ฝึกวิญญาณเองยังคงมีศักยภาพไร้ขอบเขตที่รอการขุดค้นและปลดปล่อยออกมาฮั่วอวีเฮ่าก้มศีรษะเล็กน้อยด้วยความเคารพเขารับรู้ได้ว่าคำพูดเหล่านี้ไม่ใช่เพียงคำอธิบายธรรมดาแต่เป็นคำแนะนำจากศิษย์พี่ผู้มากประสบการณ์หยานเฉาเจอเอนศีรษะเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงอบอุ่นปนจริงจังเจ้าไม่จำเป็นต้องหดหู่ตอนที่ข้าทำลายขอบเขตพลังของเจ้าข้าใช้พลังจากแกนวิญญาณวิญญาณยุทธเหมันของเจ้ายังไม่มีแกนวิญญาณอีกทั้งคุณภาพของพลังวิญญาณก็ยังไม่เข้มข้นเท่าของข้ายิ่งไปกว่านั้นทักษะวิญญาณที่ข้าสร้างขึ้นยังช่วยเสริมเปลวเพลิงฟีนิกซ์ธาตุแสงของข้าและยกระดับคุณภาพทักษะของมันขึ้นไปอีกระดับผลที่ได้เจ้าก็เห็นแล้วใช่หรือไม่คำพูดเหล่านั้นกระตุ้นให้บางสิ่งแล่นวาบขึ้นมาในใจของฮั่ววีเฮ่าเขาเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในคำสอนนั้นแต่ก็ยังไม่อาจอธิบายชัดเจนได้แม้ว่าเขาจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะไขปริศนาหยานเฉาเจอยิ้มอย่างพอใจพลางเอ่ยปิดท้ายเอาละวันนี้พอเพียงเท่านี้ก็พอหากโลภมากเกินไปเจ้าจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจริงๆข้ารู้ดีว่าทั้งเจ้าและถังอู่ถงยังไม่ได้ปลดปล่อยศักยภาพทั้งหมดออกมาแต่ข้าหวังว่าใน3 ปีต่อจากนี้เจ้าทั้งสองจะพัฒนาไปไกลกว่านี้มากเพราะครั้งหน้าที่พวกเจ้ากล้ามาท้าทายข้าอีกข้าจะไม่ปราณีเช่นวันนี้อีกแล้วขอบคุณที่เติมเต็มความปรารถนาของพวกเราศิษย์พี่ใหญ่ฮั่ววีเฮ่าคุกเข่าลงเบื้องหน้าหยานเฉาเจอแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้เอ่ยถ้อยคำยืดยาวแต่ทั้งคำพูดสั้นๆและการต่อสู้ที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่สั่นสะเทือนจิตใจของเขา สำหรับฮั่ววีเฮ่าแล้วการชี้แนะที่มีค่านี้ไม่ได้มาจากผู้อาวุโสชวนแต่กลับเป็นหยานเฉาเจ๋อที่เข้าใจแก่นแท้ได้ลึกกว่าเหตุผลก็เพราะเขาคือศิษย์ของผู้อาวุโสมู่มาก่อนจึงมีความเข้าใจในวิชาของอาจารย์อย่างลึกซึ้งและนั่นคือสิ่งที่ฮั่ววีเฮ่ายังต้องใช้เวลาในการซึมซับและตีความจากสิ่งที่เพิ่งเผชิญมาผู้อาวุโสชวนเปิดโดมป้องกันแล้วก้าวเข้ามาหาหยานเฉาเจ๋อพร้อมรอยยิ้มบางเหตุใดเจ้าถึงไม่กดดันเจ้าสองคนนั้นให้หนักกว่านี้เล่าหยานเฉาเจ๋อยิ้มเช่นกันก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคงบางครั้งแรงกดดันที่มากเกินไปก็ไม่ก่อประโยชน์ตอนนี้ยูฮาวไม่จำเป็นต้องแบกรับมากกว่านี้เขาสามารถสัมผัสถึงอันตรายได้อย่างชัดเจนแล้วเขาต้องเรียนรู้ที่จะรับรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยตนเองจากการต่อสู้ครั้งนี้ที่สำคัญพูดตามตรงข้าเองก็เกรงเด็กคนนี้เล็กน้อยเขาทำให้ข้ารู้สึกแปลกดีเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ภายในที่ทำให้ข้าขนลุกความรู้สึกอันตรายยังคงไม่จางหายแม้ว่าในภาพรวมข้าจะกดเขาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แต่ลึกๆข้ากลัวว่าหากปล่อยให้ต่อสู้กันต่อไปผลลัพธ์อาจกลับตาลปัตรจนข้าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้หาผู้อาวุโสชวนชะงักไปทันทีสายตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจเจ้ากำลังบอกว่ากลัวจะแพ้เด็กสองคนนั้นงั้นหรือหยานเฉาเจอหัวเราะเบาๆก่อนตอบอย่างจริงใจใช่แล้วข้าไม่อาจลงมือทำร้ายพวกเขาได้จริงจังอยู่แล้วและหากพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าข้าไม่สามารถปลดปล่อยท่าไม้ตายสังหารใดๆออกมาได้หากเด็กสองคนนั้นต่อสู้โดยปลดปล่อยทุกสิ่งออกมาข้าอาจเป็นฝ่ายบาดเจ็บเสียเองแม้กระทั่งตอนนี้ข้ายังไม่รู้ว่ายูห่าวทำสิ่งใดกับข้าแต่ความรู้สึกอันตรายนั้นมันยังคงวงเวียนอยู่ในใจอย่างชัดเจนผู้อาวุโสชวนหัวเราะเบาๆแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงแฝงความชื่นชมข้าก็รู้สึกเช่นกันเด็กคนนี้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงหลังจากที่เขาทะลวงและได้รับวงแหวนวิญญาณที่8ระดับของเขาไม่ใช่สิ่งที่เทียบได้กับเมื่อก่อนอีกแล้วสิ่งที่เขาจำเป็นที่สุดตอนนี้คือเวลาเพื่อสะสมและขัดเกลาพลังที่เพิ่มขึ้นมาข้าเพียงหวังว่าเขาจะเติบโตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เหยียนเฉาเจอเสริมต่อด้วยสีหน้าจริงจังข้ากลัวว่าหากเราบังคับให้เขาโตเร็วเกินไปผลลัพธ์อาจไม่เป็นไปตามที่หวังดังนั้นต่อไปนี้ข้าจะไม่กดดันเขาอีกยูห่าวสามารถก้าวข้ามมาตรฐานปกติไปได้ด้วยพลัง Ultimate Ice และนี่อาจเกี่ยวข้องโดยตรงกับจิตวิญญาณของเขาความเยือกแข็งของพลังนั้นรุนแรงที่สุดที่ข้าเคยเห็นในชีวิตไม่เคยมีบันทึกใดในประวัติศาสตร์สำนักที่กล่าวถึงอุณหภูมิความเย็นที่รุนแรงเช่นนี้มาก่อนหากข้าไม่ใช่ผู้ที่มีเพลิงฟีนิกซ์ดั้งเดิมอยู่ในกายเกรงว่าข้ายังไม่อาจเข้าใกล้เขาได้ด้วยซ้ำสิ่งที่ข้าต้องการเห็นคือระดับใหม่ที่พลัง Ultimate Ice ของเขาจะไปถึงหลังจากที่เขาก่อร่างแกนวิญญาณขึ้นได้สำเร็จจากที่ข้าสัมผัสต่อให้เขาไม่ได้อาศัยการประสานพลังกับถังอูถงเขาก็ยังคงมีศักยภาพที่จะต่อสู้ในระดับสูงได้อย่างไม่เป็นรองใครผู้อาวุโสชวนพยักหน้าช้าๆก่อนเอ่ยเสียงทุ้มลึกหากเขามีเวลาสั่งสมและเติบโตอีก3 ปีศักยภาพของเขาจะถึงจุดสูงสุดอย่างแน่นอนแต่ข้ามีความกังวลใจอยู่อย่างหนึ่งอาณาจักรทั้ง3ของทวีปจะสามารถต้านทานและยื้อเวลาได้นานถึง3 ปีจริงหรือหลังจากการสนทนาสิ้นสุดฮั่ววีเฮ่าและถังอูถงก็กลับสู่ศาลาเทพสมุทรทันทีดังที่เยี่ยนเส้าจือได้คาดการไว้ทั้งสองได้รับบทเรียนล้ำค่าจากการต่อสู้ที่ผ่านมาและจำเป็นต้องรีบเร่งทำความเข้าใจให้ถ่องแท้โดยเร็วที่สุดโดยเฉพาะฮั่ววีเฮ่าเขาไม่อาจใช้งานทักษะเฮ่าตรง3ขั้นสูงสุดได้อีกต่อไปสิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อเขาอย่างมหาศาลจนต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการต่อสู้เสียใหม่การผสานทักษะวิญญาณที่สร้างขึ้นเองเข้ากับวงแหวนวิญญาณคือหนทางที่เต็มไปด้วยความแปลกใหม่และท้าทายสำหรับฮั่ววีเฮ่าและมันจะเป็นประตูที่นำเขาไปสู่พลังรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนบนผืนแผ่นดินนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏในหลักสูตรของวิทยาลัยฉีกมาก่อน จากสิ่งที่หยานเฉาจือเพิ่งได้เห็นพลังนั้นไม่ใช่แค่พรสวรรค์ธรรมดาแต่มันน่าจะเป็นเทคนิคที่สามารถฝึกฝนได้ด้วยวิญญาณตงหลัวเป็นอย่างต่ำดังนั้นนี่จึงกลายเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาที่จะเริ่มเรียนรู้แนวคิดนี้อย่างจริงจังไม่เพียงแต่ฮั่ววีเฮ่าเท่านั้นที่ได้รับการเปิดเผยครั้งนี้แต่ทั้งอูถงเองก็เช่นเดียวกันแล้วพบกันคลิปหน้า